สำบายดีพี่น้องยามแลงแลง
จ้องว่ามันอะไร จ้องขาวก็เห็นอยู่เฮ้ย
เด้ผู้ล่างก็เอาเข้าใน
เออคอยหา
มาตั้งแต่ธุระเนาะ พอดีเที่ยง
อืม
แม่กับลูกก็ลิ้วเมื่อเกี่ยวข้าวนำป้า
สบายดีพี่น้อง
กับเจน้ำเจตวน
เกี่ยวพี่น้อง
ได้ข่าวว่าแล้วว่าซั่น
เปียกเบิดเลยนี่ค่ะ
แล้วหมดสองทุ่งเลยว่าซั่น ทั้งหน้าอัน พ่อน้องแทนแล้วแต่หน้าเพิ่นเอง
ลืมใส่จุ่ม
เฮาน่ะอยู่นำงัวมื้อนี้น่ะเฝ้างัวมื้ออื่นจะเมื่อมัดอยู่ เมื่อมัดซอยเพิ่น
จ้างนะสองคนเกี่ยวนะ
อืม
แล้วก็จ้างตัดผู้หนึ่งแล้วก็พ่อไปท้องผู้หนึ่งเป็นสองจัก
อืม
แล้วก็คนจะคล้องกับ
สี่คน
สองสามคน สี่คน
ห้าคน
ห้าหก
รอบแรกน่ะหก
เราแรงเฮ้ากระทิน
แล้วซะแหน่ไผก็ได้
เกือบแต้นต่อคอยเฮ้ยพายุแหลนทัน ห้างเฮ้ากับปั่น
มาเพิ่นก็ได้มักถั่วมาแต่บ้านป้าแล้วก็มาตำ
น้องอันนี้
เฮาก็
น้องอันนี้เก็บมาแต่บ้านยา
เฮาก็ย่างอันอันน่ะ หอยเรือหอยเรือ แปดหน่วย
เอิดเอิดเอิด
บ่บ่แล้วดอก แนวกิน
อันนี้เก็บมา
หอยเรือแล้วก็แมงมัน
ไปเก็บมา
เกี่ยวข้าวสิได้แมงมันแนวนี้แหละบ้านเฮาเนาะ
อยู่เอา
มาเด้อพี่น้อง ข้าวแลงนำกัน แม่เพิ่นมามื้อเฮาก็เข้าครัว นึ่งข้าว
ส่งเปียกได้นี่ค่ะ เฮ้ย
นึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดกับข้าวไว้ มาเพิ่นก็ตำบักถั่ว
มาเด้อท่านผู้ชม
โอ้ยแมงมัน มันหอยเรือเด้อพี่น้อง
หอยเรือ
เปิดแห้งหอยเรือ อืม ขี้มันหลายเลย
อืม ร้ายอะไรแห่งหมัก
อ่ะมันก็เค็ดกรอบ
บอก ท่านจะฆ่ากี่บอก
ลูกสาวเขาอาบน้ำลูก <coughs> มือแห้งมาครับ
ยังไม่คายขี้เหรอ กินมัดหัวเลย อืม มันเลย
อืม
เดือดมันแล้ว
ไปถึงอย่างมั่ว อืม เอาสีคนนี้ออกบอกคลิกมันแท้ๆ
ฟังมาแล้ว มาละเอ้ย
อืม
แล้วหรือเปล่า ว่าลูก เขากินมา
อืม
เดี๋ยวจะเอามากรอบมาใช่ เนี่ยเดี๋ยวกินเกาตีนบ่แม่นเลยพี่น้อง อัน แช่น้ำน้ำกัดตีน เกี่ยวข้าวลุยน้ำ ส่งจนเปียก คันดิดดิดดิดเนี่ย หายสุดท้ายแห่งเลิกน้ำ หัวเปียก
ไม่แก่เขาแล้ว
เป็นทางแต้นว่าเรือจะเสือข้างหลังเปียกเบิดเกือบอยู่เสียหลัง
เนาะ ไม่เอาลงละ
กินรถเล็กเขาใส่สั้นได้บ่กับรถใคร
ได้แล้ว
อืมได้กับทางจีนเล็กแล้วมาเอิญ
พอจะแล้วบริเป็นน้ำลุงอ่ะฝนตกเมื่อวาน
เป่งมันกับตกแล้วสั่งว่า
เนาะ
มากับ
ฝนตกมือเดียวนุ่งถึงปะทก
เอาไหม มา ขีม อืมมันใช่น่ะ อืมเป็นยังไงโคตรแซ่บเลย อืมหมุนไปเลย อืมแซ่บเลย เพราะว่ามันมันย่ามขาวเลย มันมัน <coughs> พวกดูดขาวนะครับดูดแข็งก็เฮาอยู่ ได้ใช่ อะไรปิดหน้า
กูเอาไปแข้งมาหมักทำบ่
เจ๊โมโห เพิ่งขับเพื่อนน้อยเดียวไปนอนอยากไปกินตอนบ่ายโมงกว่า แล้วก็ไป หิวข้าว ซานะ
คือว่าเดือนแจ้ง แล้วมันก็คือมืดแล้ว
อืม แล้วขำมันเนาะ ชิ้นนี้เมื่อใช้บาทชิ้นนี้นะ ชิ้นตรงนั้นบริษัทก็พอไปอยู่
ยากพี่น้อง เจียวบ่เจียวมาเกาะ มันก็ชุดย่อยขนาดหนึ่งแล้ว
โอ้ยคัดขาไปหน่อยเอ้ย เราซาหัวบ่
อืม
อืมตามภาษายามสินอน
เอา
อย่าไปเป่าในห้องนะมันหล่นใส่ห้อง
อืม แกะมัน
จะต้มหมอจะได้จีเนาะ
อืม
จะใส่หรือดีอยู่
อืม แกะมันว่า มันกินอะไรกัน
โอ้ยอยากจาม
อืม
อืม เอาดีต้ม
อืม
ของละ ยาต้มกูจะอะไร
คือ
ไพ่ย่างหมอ เราบอกกินบ่
อืม
อืม มันจังยังเสียบ
เจ้าแซ่บห้องบ่แซ่บ
วางเรือ วางเรือ
อืม
กูก็บ่มักเขาบอกจากมือเขา อืม ไข่มัน
อืม
อืม
ขี่บ่เนี่ย
มัน
อืมขี่มัน เอ้า
หืมไข่มันมัน
อืม กดมันเลย
อืม คักเลย
ผมอำลำ
กินทีหนึ่งต้องเจอครับอิ่มแล้ว บืนพ่อกันนั้น อยู่หน้าเจตวนพี่น้อง
อืมไม่ไปบอก
พัดบ้างไว้มุด
ก็เลยมาเจอ
ง่วงมาจอบเอา
ห้าวด้วยค่ะ
เรามาจะเห็นกับเลยไปคนเลยกินเขา
เขาเริ่มจิ้มแจ่ว อืมตัวนึงจิ้มอันนี้
พอพอที่พ้นแล้วก็เอาขึ้นมา
ถ้าเราเลิกโรงเรียนเราสิเลยไปพึ่งเลยค่ะ
อืม คอยไป
เออสิมาส่องงัวก่อนห้าสิยังสิไปเลยค่ะ
พอขึ้นมาเอา เบิ่งเบิ่ง
เฮาก็สิมาสากแปดเลยค่ะสิมาเอาใส่
นี่ก็มันนี่ สมว่าแมงมันอะไร
แม่แล้วนี่เที่ยวแต่คุกเอาเอามามา
ขั้นเกี่ยวนั้นไม่ใหญ่หรอกเนาะ ถ้าจะมีเวลา เวลาเก็บแล้วก็ว่าแล้ว เกี่ยวเขาอยู่กว่า
เอามาขี่มัน
คุณยอมตรงเยอะ
ไม่ขี่มัน ตัวน้อยขอเก็บได้กับแฟนก่อน ไม่แซ่บ มักทำมากับแฟนมัน
อิ่ม กินกล้อง
จักสิไปหอยไว้ใช้เป็นชีวิตหมดนี่พอมึงเอ้ย อืม ยามเช้าเนาะ
เฮาเห็นบ่ได้อันนี้ อาจารย์เห็น แต่งแต่งเหลืองขึ้นมา เป็นโตจีนเฮาเห็นบ่ได้
หนังเรื่อง แต่งเรื่องยัง
เราก็ชีวิตให้เฮาเห็นบ่ได้เฮาเขียนตรงที่บ่เป็น
นะ
สุภาษา
อืม
เก็บภาพไว้เพียงสนี้พี่น้องบรรยากาศยามแลง ประมาณนี้เนาะ พ้อกันมื้ออื่นอยู่หน้าเจตวนพี่น้องสบายดี